ทุกคนต้องได้เก้าคะแนนขึ้นไปวันนี้เฉลยทั้งข้อข้อกาและข้อเขียนนะครับเฉลยไปพร้อมตั้งอกตั้งใจนะครับข้อแรกครูออฟให้ครูออฟเป็นคนเปิดนะครับ
จริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวครูตาม
เฉลยจริงไหมเนี่ย
ข้อแรกนะครับ ข้อแรกที่ครูจะออกข้อสอบ ครูใช้เนื้อหาเรื่องนี้เลยครับเอกภาพจำให้ดีนะครับจำให้ดีเรื่องของเอกภาพเอกภาพคืออะไรคำถามครูจะถามง่ายๆครับ เอกภาพหมายถึงเอกภาพคืออะไร ใจที่ว่าครูจะถามคำถามไหนเอกภาพหมายถึงเอกภาพคืออะไรข้อใดต่อไปนี้คือความหมายของเอกภาพ
ข้อใดต่อไปนี้
ข้อใดต่อไปนี้คือ คำตอบอยู่ในนี้นะครับคำตอบอยู่ในนี้ตกใจหมดเลยคำตอบอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นักเรียน ไปอ่านให้เข้าใจนะครับ เนี่ยคำตอบอยู่ในนี้แหละ เจอปั๊บอุ้ยครูจะถามเรื่องนี้ ครูจะถามเรื่องนี้ ตอบได้เลยนะครับต่อไปอีกข้อหนึ่งที่ครูจะถามครูจะถามว่า นักเรียนกฎของเอกภาพมีมีสองอย่างก็คือกฎ กฎหลักกับกฎรองนะครับกฎหลักกับกฎรองกฎหลัก
กฎหลักกฎรอง
คือด้านขวามือซ้ายมือของเรานะครับกฎหลักกฎหลักจะประกอบด้วย กฎของการขัดแย้งและกฎของการประสานมีสองเรื่องแค่นี้นะครับถ้าครูถามว่าข้อใดต่อไปนี้คือกฎหลักของเอกภาพ ก็จะมีครูอาจจะเอา ข้อนี้กับข้อนี้มารวมกันอาจจะเอาข้อนี้กับข้อนี้มารวมกันหรือข้อนี้ข้อนี้รวมกันหรือข้อนี้ข้อนี้รวมกันก็มีตัวเลือกอยู่ห้าตัวเลือกดังนั้น ครูจะถาม สลับกันระหว่างกฎหลักและกฎรองนะครับ กฎหลักก็จะมีสองเรื่องการขัดแย้งและการประสานกฎรองก็จะมีความเป็นเด่นและการเปลี่ยนแปลงนะครับให้จำสองสี่หัวข้อนี้ให้ดีเนาะ มันจะวนเวียนอยู่นี่แหละนะครับกฎหลักและกฎรองนะครับกว่าจะถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นกฎรองของเอกภาพข้อใดต่อไปนี้เป็นกฎหลักของเอกภาพนะครับก็จะถามประมาณนี้นะครับทีนี้ แล้วก็จะมีรูปภาพนะครับมีรูปภาพให้เรา ครับมีรูปภาพที่ที่จะนำเสนอให้เราก็คือรูปภาพเกี่ยวกับ สี่หัวข้อนี้แหละนะครับ มีอะไรบ้างครับมี การประสานการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโอ้ขอขออภัยคุณไม่ชอบขออภัยนะครับ กฎของความขัดแย้งอันไหนเรียกว่ากฎของความขัดแย้ง ต้องดูยังไงว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยภาพเนี้ยน่าจะเป็นกฎของการขัดแย้งนะภาพนี้เรียกว่ากฎของการประสานนะนะครับดูดูดูยากดูง่ายไหมสองเรื่องนี้ ดูไม่ยากเนาะถ้าขัดแย้งก็ ชัดเจนนะครับเรามองแล้วเอออันเนี้ยมันดูขัดแย้งแน่นอนถ้าการประสานอย่างน้อยมันต้องกลมกลืนกันใช่ไหมครับเป็นเรื่องเป็นราวการประสานให้จำให้ดี มันต้องเป็นอะไรครับหน่วยเดียวกัน หน่วยเดียวกันคืออะไรถ้าเป็นรูปวงกลมก็วงกลมร้อยอันเหมือนกัน pattern เดียวกันแต่ถ้าการขัดแย้ง อันหนึ่งอะไรครับการขัดแย้งด้วยทัศนธาตุสีคนละอันกันสีคนละอย่างกันใช่ไหมครับสี ตรงข้ามกันหรือด้วยขนาด มีขนาดเล็กขนาดใหญ่แน่นอนนะครับ
คือข้อ
ด้วยทิศทาง ง่ายไหมด้วยทิศทาง อมองเห็นปั๊บรู้เลยว่าอันนี้ขัดแย้งด้วยทิศทางแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือ การขัดแย้งด้วยที่ว่างและจังหวะก็จะมีสไตล์ของเขานะครับเดี๋ยวให้ครูเอาเปิดตัวอย่างภาพไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยถ้าเจอแบบนี้ ขัดแย้งหรือว่า อะไรครับเนี่ยขัดแย้งแน่นอนเนาะขัดแย้งด้วย
เหรอ
ทัศนธาตุอะไรก็ว่ากันไปนะครับเปิดมาเรื่อยๆเลยครับครูเอาครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เป็นยังไงครับ การประสานคือทำให้เป็น pattern เดียวกันกลมกลืนกันนะครับ ถ้าเจอรูปภาพเนาะคุณจะมีรูปภาพ นะครับคุณจะมีรูปภาพให้เรา เราเลือกคำตอบลงไปนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้แหละนะครับ ไม่ยากรูปภาพครูเอาง่ายที่สุดแล้วครับนี่ครูเอาง่ายกว่านี้นี้อีกนะครูเลือกรูปภาพที่ที่เรามองเห็นแล้วโอ้ย กากาเลยปั๊บตรวจมาผิดอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เรื่องของ เรื่องของเอกภาพนะครับต่อไป ทีนี้มันมีอันนึง เรื่องการออกแบบ การออกแบบจริงๆครูจะสอนในในชั่วโมง ในชั่วโมงที่ถึงนี้แต่ว่าครูจะไม่ทันเพราะมันมีเวิร์กช็อปมีงานอะไรเยอะแยะมากมายแล้วตอนเราต้องออกแบบจริงจังนะครับคือออกแบบผ่านระบบไม่ใช่ผ่านระบบนะผ่านแอปพลิเคชันผ่านโปรแกรม สำเร็จรูป Canva พวกเราทำเป็นไหม Canva
เป็น
ทำเป็นนะครูคิดว่าทำเป็นทุกทุกกลุ่มน่าจะมีคนที่สามารถออกแบบผ่าน Canva ได้ออกแบบง่ายๆนะครับงานนี้เป็นงานกลุ่ม แต่ว่าครูยังสอนไม่ถึง พอสอนไม่ถึงแต่จะออกข้อสอบเนื้อหานะครับไม่ยาก ให้ครูเปิดการออกแบบสองมิตินะครับ การออกแบบสองมิติ การออกแบบสองมิติประกอบไปด้วยการออกแบบ <coughs> graphic design ดีไซน์กราฟิกนั่นแหละนะครับ คือแบบไหน ลองลองนึกซิว่าลองยกตัวอย่างมาสักหนึ่งข้อซิว่า graphic design เป็น อะไรที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด
เพื่อน
มีไหมในโต๊ะนี้มีไหม เออนี่แหละเนี่ยเอาพูดเอาง่ายๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ย graphic design หรือป้ายโฆษณา ต่างๆที่เราที่เราเคยทำ ป้ายเลือกตั้งอะไรเมื่อกี้ที่เราทำ ป้าย ประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับแม้แต่โปสเตอร์ทั่วไปเราเรียกว่าออกแบบ graphic design นะครับกราฟิกก็คือการ กราฟิกคือการเอาเอาอะไรต่างๆมาประกอบกันแล้วก็ ดีไซน์ออกมาเป็นเป็นเป็นเทคโนโลยีนะครับโดยใช้โปรแกรมโดยใช้เทคโนโลยีออกแบบนะครับอันที่สองออกแบบตกแต่งภายใน นะครับออกแบบตกแต่งภายในก็คือเหมือนทุกวันนี้ มีตั้งแต่รุ่นพี่เราหลายรุ่นแล้ว มีคนมาถามครูว่าเอ๊ะถ้าไปเรียนถ้าไปเรียนในสายเนี้ย มีงานทำไหมมีงานทำมันจะน้องๆกับ สถาปนิกหรือสถาปัตย์ตรงไหนครับ คือนอกจากจะสร้างอาคารทั้งหลังแล้ว ส่วนย่อยในแต่ละห้องนะครับ ต้องการดีไซน์อะไรยังไงเนี่ย ต้องมี นักดีไซน์ประเภทนี้คือออกแบบตกแต่งดีไซน์นะครับออกแบบตกแต่งภายใน จะเอาโต๊ะเอาที่นอนเอาเตียงห้องครัวต้องทำยังไง มีเตาแก๊สวางตรงไหน เตาแก๊สยี่ห้อไหน หรือออกแบบชั้นวางออกแบบ shelf ออกแบบอะไรต่างๆนะครับ ก็เกี่ยวกับการออกแบบตกแต่งภายในทั้งหมดนะครับ ทีนี้การออกแบบออกแบบตกแต่งภายในยังไม่เกิดชิ้นงานขึ้นมานะครับ เกิดจากการคิดอยู่ในอยู่ในหัวเราอยู่ในหัวผู้ออกแบบ อยู่ในหัวนักออกแบบ เสร็จแล้วถ่ายทอดออกมาเป็นเป็น paper เป็นชิ้นงานเป็นการออกแบบนะครับ อยู่แบบนี้นะ ยังไม่ออกเป็นชิ้นงานนะครับนะยังไม่ออกเป็นชิ้นงานนะอันนี้เรียกว่านักออกแบบตกแต่งภายในนะครับ และอันที่สามคือนักออกแบบตกแต่งผลิตภัณฑ์ ง่ายๆนะครับ ตั้งแต่พื้นฐานง่ายๆ ตื่นเช้ามา อะไรอะกล่องเราไปเซเว่นเราไปร้านค้าทั่วไปเราไปต่างๆ มันจะมี packaging มีอะไรต่างๆ ที่เขาสร้างขึ้นมานั่นแหละเขาเรียกว่าออกแบบอะไรครับออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อให้ ผู้ซื้อเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เห็นแล้วก็ต้องการซื้อสินค้านั้นๆนะครับ อันนี้คือสามอย่างนี้ทีนี้ในคำถามของครูนะครับในคำถามของครูครูถามว่า อาจจะมีข้อหนึ่งนะครับ การออกแบบ ในการออกแบบข้อใดข้อใดนะครับ ฟังดีๆนะ ข้อใดไม่ใช่สิ่งสำคัญ คิดว่าคิดตามไปนะครับ อย่าเพิ่งตอบก็ได้นะ การออกแบบ ในห้าสิ่งเนี่ยในห้าข้อที่ครูจะพูดต่อไปนี้เนี่ย ในการออกแบบข้อใดไม่สำคัญเลย ไม่สำคัญคิดว่าไม่ไม่เป็นอันดับหนึ่งหรือไม่สำคัญเลยนะครับหนึ่งความงดงาม คิดตามไปด้วยนะ ตามตามที่สามอย่างนี้ครับสอง หรูหรา หรูหรานะครับสามแข็งแรง นะครับแข็งแรง งดงามน่าจะอยู่ในข้อของข้อไหนเนี่ย
ข้อไหน
งดงาม
ข้อสอง
อันหนึ่งน่าจะงดงามแล้วเนาะ
เอา
ต่อไป หรูหรา
ข้อสอง
ข้อสามแข็งแรง
ฮะ
ข้อสี่ประโยชน์ ข้อห้าทันสมัย
สอง
คิดว่าอะไรที่ไม่ที่ไม่ใช่เลยเอาคิดว่า ในหัวข้อนี้เอา คิดคิดในใจแล้วกันคิดตามนะครับหนึ่งงดงามสองหรูหรา การออกแบบสิ่งสำคัญจะต้องอันดับหนึ่งต้องอะไรครับ
แข็งแรง
อันดับหนึ่งต้องคิดเรื่องนี้นะต้องคิดเรื่องนี้ประโยชน์
ประโยชน์ปะ
ต้องคิดเรื่องประโยชน์ก่อนนะครับต้องคิดเรื่องประโยชน์ก่อนว่าสิ่งที่เราออกแบบเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ไหมมีประโยชน์หรือเปล่าใช้ประโยชน์ยังไงนะครับสองต้องมีความอะไรครับ
แข็งแรง
แน่นอนครับ อันดับแรกอันดับแรกประโยชน์อันที่สองก็เป็นยังไงครับ ต้องมีความ งดงามมีความดูดีออกแบบไม่งดงามอยากได้ไหมลูก
ไม่ต้องแข็งแรงสิ ไม่
ไม่อยากได้เดี๋ยวขี้เรแท้ออกแบบมาจะซื้อไหมไออะไรนะ
โอ้ย
ออกแบบ เหมือนสบู่เนาะ สบู่ก้อนอ่าทำเป็นก้อนทึทะอะไรต่างๆมาแบบก้อนแบบเหมือนขี้ตมนะครับกับอีกอันนึงออกแบบโค้งสวยงามเราจะซื้อไหน
ค่ะ <laughs> ช่วย
เออซื้ออันสวยงามเลยเนาะเอาแบบขี้ตมตายแล้วอย่างน้อยนะ ไม่เหมือนสบู่เลยหรือขนมแม้แต่วันนี้เขาขนมกับไอ้ทำเป็นสี่เหลี่ยมออกมากับมีพิมพ์ดอกไม้สวยๆคิดว่าควรจะซื้อเลือกซื้ออันไหน
สี่เหลี่ยม
คุณไม่เชื่อคุณไม่เชื่อ คุณไม่เชื่อเลยแม้แต่ไข่อะแม้แต่ไข่ทุกวันนี้มีไข่ ไข่มีเมื่อก่อนจะมีขายอยู่ที่ตลาดสดเท่านั้นแต่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นห้างร้านต่างๆเขาเขาก็มีขาย แล้วมูลค่ามันก็จะเพิ่มใช่ไหมถ้าสวยงามใช่ไหมครับ
ใช่
แข็งแรงไหมแข็งแรงอ่าต้องแข็งแรงถือไปหลุดอ้าวทำไงกระเป๋าสะพายไปเอ้าทะลุ
แข็ง หนึ่งประโยชน์สองงดงามสามแข็งแรง
สวยแต่ทะลุสวยแต่รูดซิปไปอ้าวซิปซิปแตกง่ายก็ไม่ก็ไม่ไม่ควรนะครับ ทันสมัยไหม มันต้องทันสมัยไม่ใช่ อ่าคือปัจจุบันนี้ไม่ต้องทันสมัยนะครับทันคำว่าทันสมัยหมายความว่า อยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยอยู่ในยุคยุคช่วงสมัยปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะยังเหมือนคุณป้ายังเหมือนอะไรสะพายแล้วสะพายดูเป็นคุณป้าเนี่ยสะพายดูเป็น อะไรเหมือนผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ไม่เอาเนาะก็ต้องทันสมัยดูหรานะครับโอเคนะแสดงว่าอันไหนมาท้ายสุดเลย
หมายถึงรูปรูปอัพวอลเปเปอร์
ความหรูหราเนี่ยมาท้ายสุดรู้บางอย่างไม่จำเป็นต้องหรูหราก็ได้นะครับนะบางอย่างไม่จำเป็นต้องหรูหรา อ่าเก็บไว้ในกระเป๋าเอาแบบชุดชั้นในนะครับผู้ชายชุดชั้นในผู้ชายต้องหรูหราด้วยเลยครับแก้ผ้าให้คนดูไม่ได้นะมัน
หรอ สีสวย
มันต้องนำสมัยนะออกแบบแข็งแรงนะครับ อันนี้อันนี้พูดไปถึงนู่นเนาะต่อไปอันนี้คำตอบอยู่แล้วเนาะ ถ้า จริงกับมิติลวงไหม
ไม่
มิติจริงอ่ะครูออฟเปิดตัวอย่างภาพมิติมิติลวงให้หน่อย มิติลวง ครับ คำว่ามิติมิติจริงกับมิติลวง ดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆเอาเอาเป็นภาพนี้แล้วกันครับ
อันนี้ลวง
นี่ครับดูภาพนี้ ภาพนี้เป็นไงดูเหมือนมีข้างหลังไหมมีภูเขาอีกอีกลูกสองลูกไหม
มี
แต่มันเป็นภาพอะไรครับ
ลวง
ภาพลวงจริงๆแล้วมันเป็น มันสามารถเข้าไปจริงๆได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้เรียกว่ามิติลวงนะครับมิติลวงแต่ถ้ามิติจริงมิติจริงนะครับเนี่ยกูเดินไปห้าห้องเนี่ย กูเดินไปหน้าห้องนี้อันนี้มิติจริงนะครับ มีสิ่งของที่วางไว้ชัดเจน
จับต้องได้
จับต้องได้เห็นเป็นมิติทุกด้านอันนี้เรียกว่ามิติจริงนี่คือความแตกต่างระหว่างมิติจริงกับมิติลวงนะครับโอเคเนาะนี่เป็นความเข้าใจกันนะครับมิติจริงมิติลวงนะครับทีนี้ถามว่า
ไม่เปลี่ยนเนาะ ไม่มีใครเรียก ไม่เห็นนะคะคนนี้นะ
ข้อใดต่อไปนี้ข้อใดต่อไปนี้นะครับ เป็นผลงานมิติรวง หนึ่งบ้านทรงไทย
ไม่ใช่
บ้านทรงไทย สองแจกันดินเผา สามภาพพิมพ์จากเศษวัสดุ
สาม
สี่ป้ายโรงเรียนป้ายโรงเรียนสลักด้วยหินอ่อน ห้ากล่องยาสีฟัน
ข้อสาม
สาม
นะครับลองวิเคราะห์เอาเนาะนะครับลองวิเคราะห์เอานะครับและอีกข้อหนึ่งนะอีกข้อหนึ่งนะครับ อาชีพใดที่เกี่ยวข้องกับ งานออกแบบสองมิติอ่ะคุณคุณเปิดงานสองมิติมาสักครู่ครับ สองมิติอ่างานออกแบบสองมิติมีอยู่สาม สามประเภทนี้ ข้อใดเกี่ยวข้องกับการออกแบบสองมิตินะครับอาชีพใดไม่ใช่อาชีพใดนะครับอาชีพใดหนึ่งอาชีพช่างทอผ้า
นะ
สองอาชีพช่างปั้นเซรามิก
อาจจะ
สามอาชีพนักออกแบบเสื้อผ้า
no no
สี่อาชีพ เจ้าของโรงพิมพ์หนังสือ
อืม
ห้าช่างแกะสลักหินทราย
สองกับสุดท้ายอ่ะ
เอาคุณเห็นไหม เราคิดว่าข้อไหนที่เกี่ยวข้อง
ข้อหกค่ะ
ที่อยู่ในหัว
ถูกทุกข้อ
อ่าที่อยู่ในหัวยังไม่ออกเป็นชิ้นงานนะที่อยู่ในหัวนะครับก็เลือกเอาเนาะนี่คือตัวอย่างที่ครูนำมา
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่าบีบอย่าบีบพี่เรียนอยู่
สอบพวกเรานะครับ และก็อื่นๆอีกมากมายเรื่องของการขัดแย้ง
อ๋อ sorry
การขัดแย้งด้วย การขัดแย้งมีอยู่สี่ประเภทนะครับ ขนาดการขัดแย้งด้วย
ทิศทาง
ขอเปิดการขัดแย้งก่อนครับ
ทัศนะ
การขัดแย้งมีอยู่สี่แบบเนาะ
ทิศทางสี
การขัดแย้งมีสี่แบบด้วยกันนะครับ การขัดแย้งมีสี่นะคุณจะมีรูป ลักษณะนี้แหละให้พวกเราเลือกนะครับคุณจะถามว่าข้อใดต่อไปนี้ ภาพจากภาพตรงกับการขัดแย้ง
อย่าไปเขียน
การขัดแย้ง จากภาพตรงกับการขัดแย้งด้วย ด้วยอะไรด้วยลักษณะของอะไรหนึ่งทัศนธาตุขนาดทิศทางอะไรต่างๆนะครับตามนี้เนาะเราก็ไปดูเพิ่มเติมนะครับลิงก์ที่ให้ดูเพิ่มเติมก็มี
เขียนสิ
อ่าก็มีเกี่ยวกับ การเกี่ยวผ้าและการขัดแย้งนะครับและการการออกแบบ ทีนี้ข้อเขียนครับ ข้อเขียนมีหนึ่งข้อเท่านั้นอันนี้ครูเฉลยให้เลยนะเพราะ เรามีเวลา ในการทำข้อสอบเพียง
สามสิบวินาที
สามสิบนาที สามสิบนาทีทำข้อกาก็หนึ่งร้อยห้าสิบข้อแล้วข้อเขียนอีกหนึ่งข้อ นะครับ
ไม่จริง
ครูจะให้พวกเรา
วาดรูปเหรอ
ออกแบบ ออกแบบในข้อสอบนะครับ
วาดคนออกมาดูสวย
ออกแบบการขัดแย้งด้วยทิศทางเราไปดูว่าอันไหนง่าย นะครับ สีไม่ต้องเอาไป เอาแค่ปากกาดินสอ
ดินสอ
ยางลบไปก็พอนะครับอาจจะระบายด้วยแดงเงาด้วย ดินสอก็ได้แดงเงาด้วยปากกา
โมลินเช็คชื่อชุมนุมเร็ว
ครับเพื่อความรวดเร็วเนาะตามนี้นะครับมีใครสงสัยอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับข้อสอบ
เออเช็คก็ชื่อกัน
มีไหมครับ
ไม่มีอะค่ะ
ข้อสอบมีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่
ไม่มีเนาะก็อยาก ทีนี้งานนะครับเรื่องของงานมีขออภัยนะครับขออภัยปิด